ครับเศษฟางพวกนี้เราก็พยายามที่ กวาดรวมกันก่อนนะครับพี่น้องให้พื้นเขาถูกแดดครับ พื้นเขาถูกแดดนะครับ เราจะไม่เอาทิ้งนะครับ เพราะฟางพวกนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดอย่างดีเลยนะครับ อันนี้เราจะโรยปูนขาวอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเพื่อ ฆ่าเชื้อต่างๆนะครับเชื้อแบคทีเรีย อยู่ตามพื้นนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เราสามารถดับกลิ่นได้ด้วยครับปูนขาว มันไม่เน่าไม่เน่าก็จะดับได้ด้วยครับ ครับฟางพวกนี้ก็กองกวาดกองซะก่อนนะครับ แผ่นยางพลาสติกแล้วก็ เอาขึ้นตากแดดนะครับพี่น้องครับ นะครับ พื้นพวกนี้ก็จะให้ให้เขาตากแดดให้ถูกแดดมากที่สุด นะเชื้อโรคก็จะไม่มีครับ นะครับ นะครับก็จะเห็น แผ่นยางทุกแผ่นนะครับแผ่นยางทุกแผ่นนะหรือขึ้นตากแดด ขึ้นตากแดดครับ ก็จะเห็นพื้น นะครับ แดดถูกนะครับ การทำคอกที่ถูกสุขลักษณะต้อง อ่าตามแนวตะวันนะครับตะวันออกตะวันตก ตอนเช้าก็จะถูกตะวัน ตะวันขึ้นนะครับ ตอนเย็นฝั่งโน้นก็จะมีตะวันตกส่องเข้ามาในคอก ก็จะเป็นการจันฆ่าเชื้อโรคไปด้วยนะครับ คอกเราก็จะไม่มีกลิ่นไม่อับนะครับ แต่สำคัญนั้นต้องสูงโปร่งโล่งนะครับ คอกวัวคอกเลี้ยงสัตว์ต้องสูงโปร่งโล่ง ครับอันนี้คือการ เก็บคอกซุปเปอร์เคนยาครับพี่น้องครับ ส่วนของพื้นนะครับก็จะเห็นปูนขาวนะครับ เราโรยว่าประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับ ตามพื้นก็จะมีปูนขาวอยู่ครับ ครับ
ของของแต่ละ
ขนาดของคอกคอกนี้เป็นคอกพ่อพันธุ์ นะครับคอกพ่อพันธุ์ตรงนี้เราใช้คอกประมาณห้าเมตรครับกว้างห้าเมตร ครับคอกนอน ส่วนยาวก็ประมาณ ประมาณสิบเมตรครับ
มันก็เรียกอะไร
ตรงไหนฮะ อันนี้ตรงตรงราวราวนะฮะราว คอกส่วนราวข้างบนต้องทำสูงหน่อยเพราะตัวผู้นี่มัน มันใหญ่มันสูงต้องทำสูงหน่อยนะครับส่วนตัวเมียก็ทำเตี้ยเตี้ยลงมา อันนี้สูงที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับจากพื้นขึ้นมาตรงนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน นะครับ ช่องกว้างๆนี้ก็เอาไว้เพื่อเวลาเขากินหญ้าเขาจะได้ ไม่สลัดแล้วก็ไม่หล่นตามพื้น และสำคัญนั้นต้องสร้างความให้ให้เขาแข็งแรงด้วย ยึดเกาะตรงนี้แข็งแรงด้วยครับ แต่ถ้าคอกตัวเมียแล้วก็ทำสี่ช่อง ให้ช่องเล็กๆไว้ นะครับแล้วก็เตี้ยลงมากว่านี้นะครับตัวเมียประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับก็ทำสี่ช่อง คอกขนาดของตัวเมียก็ แคบลงมาก็ประมาณสี่เมตรครับ ความยาวเท่ากันสำหรับคอกของเราแก่นทองฟาร์มนะครับ ก็เอาไปปรับใช้ปรับปรับให้เข้ากับของท่านเองนะครับเพราะว่าแต่ละท่านก็ จะมีบริบทที่แตกต่างกันนะครับมีพื้นที่มี โรงเรือนมีจำนวนวัวที่แตกต่างกัน ก็ปรับโรงเรือน ให้เข้ากับพื้นที่นะครับแต่ก็ขอแนะนำว่า ทิศตะวันออกทิศตะวันตกเราต้องยึดเอาไว้เพราะแดดตอนเช้าจะต้องถูกคอกเรา แดดตอนบ่ายก็จะถูกคอกเราทั้งสองฝั่งนะครับ ครับก็ไม่ต้องทำเยอะแล้วครับเพราะว่าเรา สัตว์นี่มันเป็นสิ่งมีชีวิต ถ้าเลี้ยงเยอะเราก็ลำบากนะครับลำบากพอเลี้ยงพอประมาณ พอที่เราจะสามารถดูแลได้ให้เขาแข็งแรงนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือวิธีการดูแลรักษาส่วนหญ้าตรงนี้ครับหญ้าเพชรซุปเปอร์เคนหญ้าเนี่ย ที่มันเหลืออย่างนี้เราจะไปให้ตัวเมียกินนะครับ ให้ตัวเมียกินนะครับเราไม่ทิ้งนะครับทั้งฟางทั้งหญ้าก็จะขนไปให้ตัวเมียพวกตัวเมียกิน พวกเด็กๆพวกบามันกินเพราะพวกบามัน เด็กๆพวกนั้นเขาจะไม่เลือกอาหารไม่เลือกหญ้านะครับ อาหารก็เหมือนกันนะครับอันนี้เราใส่เอาไว้ เป็นผสม
นี่อาหารข้น
อาหาร
อาหารข้นมีอะไรบ้าง
ก็จะมีถั่วเหลืองนะครับ มีมันเส้นมันวิดิโต้นะครับ แล้วก็ข้าวโพดแล้วก็หัวอาหารเม็ด
ให้วันละกี่ครั้ง
วัน เช้า เช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งครับ เช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งสำหรับหัวอาหาร
พอเหมาะเนาะ
ครับก็ประมาณ ของซุปเปอร์เคนย่านี้ประมาณเที่ยวหนึ่งประมาณ สี่กิโลแต่ไม่หมดหรอกครับเขากินเดี๋ยวนี้กินน้อยแล้ว ก็กินประมาณวันละสามกิโลน่าจะพอดีแต่เราก็ใส่เผื่อเอาไว้ ครับส่วนน้ำเราต้องถ่ายทุกวันนะครับนี่ยังไม่ได้ถ่ายครับ
น้ำสะอาด
น้ำต้องสะอาด
วางไว้ตลอด
ครับ ต้องวางไว้ตลอดทุกเวลาเพราะน้ำนี่ขาดไม่ได้นะครับ งั้นข้อข้างนอกเนี่ยเขาคอกตากแดดอย่างนี้ ต้องต้องมีน้ำเอาไว้ นะครับ ต้องตากแดดเวลาเขาเดินไปเดินมาเขาจะได้กินน้ำ น้ำก็ต้องเปลี่ยนทุกวันนะน้ำเปลี่ยนทุกวัน น้ำนี่สำคัญเลย